ไม่รู้จะทำกับข้าวอะไรกินเลยเนี่ยนะ เดี๋ยว มาพาทำปลาร้าทรงเครื่องกินกันเถอะ นี่ มีพริก มีขา มีขาเนี่ย มีตะไคร้ หอมแดง กระชาย เดี๋ยวเราจะเอาไปหั่นแล้วไปล้างแล้วก็หั่นซับยังตอนนี้ยังไม่ได้ล้างเนาะ ไม่รู้จะกินอะไรกับข้าววันเนี้ย เดี๋ยวเตรียมเครื่องก่อน ใบ นี่ก็ใบโหระพาเนี่ยเก็บมาแต่ยังไม่ได้ล้าง เดี๋ยวล้างก่อน แล้วก็มีหมู หมูก็ ยังไม่ได้ซับ เดี๋ยวจะซับหมู เดี๋ยวมันมีเครื่องเคียงมันก็มีตะไคร้มีข่ามีกระชาย มีหอมแดง มีพริก มีใบมะกรูด แล้วก็จะให้มันดับคาว เราก็ไปเอาใบโหระพาต้นหอมผักชีอะไรมาใส่เนาะ เดี๋ยว ซับก่อน เอาไปล้างก่อนแล้วจะเอามาซับ จะทำปลาร้าทรงเครื่องกิน ไม่รู้จะกินอะไรวันนี้นี่ กินอาหารบ้านๆกะ ในฟาร์มนรินนิภาเนาะมาทำกับข้าวกินกันเถอะ